สวัสดีค่ะ เดือดจัดกานต์ประกาศท้าแร็ปเปอร์ดังให้มาเจอเสกโลโซ ลั่นไม่มาขี้ขลาด กานต์เมียเสกประกาศท้าชนแร็ปเปอร์ชื่อดังให้มาเจอกับเสกโลโซ ลั่นไม่มาขี้ขลาดงานนี้บอกเลยว่าเดือดจัดแน่ๆ เดือดอีกแล้วเมื่อกานต์ วิภากรภรรยาเสกโลโซได้ออกมาประกาศท้าทายแร็ปเปอร์ชื่อดังอย่างอิลสลิก โดยระบุผ่านไอจีวิภากร 15 เผยว่า น้องเขาเรียกร้องเชิญเสกโลโซหลายปีแล้ว เลยขอจัดซักแมตช์รบกวนนักกวีเอกขึ้นประลองบนเวทีนี้กับเสกโลโซค่ะ ไม่มาขี้ขลาดนะคะ ทำแฟนคลับผิดหวังไม่ได้นะคะ อิลสลิก ขอบคุณอิลสลิกที่นึกถึงเสกโลโซตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณทีนิวค่ะ